พี่ปาเสร็จหน้าหน่อย น้ำหมกน้ำหมกเลย
ไม่เจอเลย
ไง ไปหลบ ทำไมหลบดีจัง
อันนี้คืออะไร
ทั้งเสื้อผ้าปกติถ้าอยู่ข้างใน ลูกชายลูกสะใภ้
พี่แกะอันนี้ออกไหมอันนี้เสาตัวนี้
ลุงแกะ
ลองแกะยันตัวนี้ออกเหรอ
ครับ
เสาตัวนี้มันเริ่มแปลกเข้ามาเริ่มแย่มาก แต่ให้เจ้าของบ้านเอายันออกมา
เขาพอเนาะนะตองจะทั่วนะ
เขาขึ้นมาแล้วมันรู้สึกอยู่เนี้ย มันเหมือนว่า
ว่าตีตะปูไหมนะอยู่ขั้ว
วิญญาณอะ
อยู่ขั้ว
อยู่บริเวณนี้แต่ไม่รู้อยู่จุดไหนอะหรือว่าโดนสะกดอะไรไว้ไม่รู้อะมันแย่มากเลยเนี่ย ในความรู้สึกตัวเนี้ย มันใจจะขาด
กูได้มาต่ออยู่
ยันอะไม่รู้ว่ายันเขาตอกยันไว้
โอ้ ไอ้นั่นหรือเปล่า ช่วงเขาเจอหมอทำหมอผีอะไรช่วงนั้นอ่ะ
มาทำอะไรอะ
ต้องไล่ผีไล่ปอบอะไรเขาน่ะ ที่มีช่วงหนึ่ง
แต่มีทุกต้นเลยนะพี่
ครับ
หรือต้องถามคุณป้าที่ดูแลข้างล่างค่ะ
อ๋อจำได้แล้วผมจำได้ผมพาเขาขึ้นมาเอง เขาบอกขอขึ้นข้างบนหน่อยเขาแล้วตอบเนี่ย
นานยังครับ
นานไหม น่าจะเกือบปีแล้วมั้ง
ไม่ถึงปีอ๋อ
อืม
อยู่บริเวณนี้แต่ไม่รู้ว่าอยู่ต้นไหนที่ว่าอยู่ต้นนี้ตอนนี้
หนัก
น้ำเย็นไหมพี่
มาคุณลุงผมขอดูหน่อย
พอแล้ว
พอแล้วจ้ะ
ข้างในต้อง
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ
พอต้นเดียว
ลงมาก่อนครับลงออกมาก่อนเดี๋ยวหมอปลาเข้าไปดู ลุงขอดูหน่อยฮะในมือ
ต้นเนี่ย
แต่ก่อน ตาผัวยายนั่นแหละ
อยู่ต้นนี้แหละพี่
แกเรียนแบบเรียนครูเรียนอย่างสินะเรียนวิชาสินะคนว่าเสีย จะเป็นล่าหรือว่าล่ากับว่าหู มีแค่นั้นหลังลูกเต่ามีอย่างหรอก
พี่ มีเหรียญคุดไหมเตรียมเหรียญคุดไหมผมเหรียญด้วย เหรียญคุดอ่ะ
เหรียญเก้าไหมคะ เหรียญเก้าเก้าเหรียญบาทเก้า
ตรงล่างด้วย
มาลง
ก็หลายคน
ต้องเป็นเหรียญห้าสมัยก่อน
เหรียญ5เหรียญบาทได้หมด
เหรียญบาทก็ได้คุดมีคุดอยู่แต่ส่วนมากคนจะเก็บลุงบางเลน
ลองหาหน่อยครับพี่ลง
ต้องหายื่นหนีไหมคะ แมน
หินหัก
ก็ไปหาไหมคะ
น้ำอ่ะอายุมาเลยของผมมันดูบาท ส่วนหลายเนาะแต่น่าไปอยู่บางอาศัยบางเลนก็ได้ไป
ป้าหนาวไหม เดี๋ยวผมพาให้เอาไหม พูดดีๆนะป้า
เฮ้ยกูไม่รู้จักเลย เดี๋ยวกูจะบอกชีวิตจริงนี่ศักนินรัตดาวาสนาดนัยมโน
พี่ ฟังนะอันนี้ที่ผมให้ลูกหลานมานั่งคุยอ่ะ
ได้
ผมแย่ พวกพี่ร้อนแต่ผมหนาวอยู่คนเดียว
ครับ
เหมือนผมอยู่ในหิมะ ในความรู้สึกผมว่า ตอนเนี้ย มันมีวิญญาณอ่ะอยู่ทั้งในบริเวณบ้าน แล้วก็ตัวยายมันถึงทำให้พฤติกรรมยายเนี่ยทรมานมา2 ปีกว่า คือ
มีช่วงนั้น
มันมีเสาอยู่ต้นหนึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ผีตัวเนี้ยที่มันอยู่ในตัวยายกับบนบ้านอ่ะมันมาได้ยังไง แต่ที่ผมเรียกให้ลูกหลานมาฟังตรงเนี้ยผมอยากจะบอกว่า ถ้าจะให้ ทีมคู่ซ่าปลาภัยช่วยอ่ะ มันก็คือต้องแลกกับชีวิตยาย มันต้องแลกกับชีวิตยาย คือยายก็ต้องเสียชีวิตผมไม่สามารถทำให้ยายหาย
เป็น
ปกติเหมือนพวกพี่ได้ แต่สิ่งที่วันนี้ถ้าพวกพี่ยินยอมให้ผมทำเนี่ย มันทำให้ยายเนี่ยไม่ทรมาน คือหลังจากทำพิธีไปแล้ว ยายจะสงบ ยายจะสงบเลย สงบ ไม่หือไม่อือแต่จะอาจจะมีแค่คืนนี้คืนเดียวหลังจากพรุ่งนี้ไปแล้วยายจะสงบมาก
สงบ
สงบแบบนอนอย่างเดียวไม่คือหลับลึกไป
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเสียชีวิตไม่เกินครึ่งเดือน เคสเนี้ย
ครับ
นี้อยู่ที่ว่าลูกหลานมีความคิดเห็นยังไงเพราะว่า เราต้องถามความสมัครใจของคนในครอบครัวก่อน ถ้ายินยอมเราก็ยินดี
ครับ ถ้าไม่ทำก็อยู่อย่างนี้
ครับก็เคสเนี้ยน้องเคยไปปรึกษาผมมาเป็นเดือนแล้ว
ครับ
ผมก็อธิบายให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำพิธีกรรม ยายก็จะทรมานเนี้ยอีก เป็นปีเพราะนี่ตั้ง2 ปีฝ่าแล้วก็จะทรมานไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้น้องก็บอกช่างใจขอดูก่อน เราก็เลย แล้วผ่านมาเมื่อ2-3 วันนี้น้องก็ inbox ไปว่ายายไม่ไหวทรมานสงสาร แต่วันนี้ผมก็มาให้คำตอบว่าทั้งในบริเวณบ้านและในตัวยายมันมีพลังงานอยู่ ไม่ต้องมองหน้า เอายังไงกันพี่ลองคุยกัน
จะทำแล้ว
ปรึกษากันก่อนได้
เดือนหนึ่งตาย
ครึ่งเดือน
ประมาณครึ่งเดือน
เสียชีวิต
เสียชีวิต อยู่สงบ
เดือนเสียชีวิต
ตัวของเรา
เสียชีวิต
ปลดปล่อยแล้วดีกว่า เขาไป คนที่สิงอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันตัวของเรา เครียดยังอยู่สุพรรณเนี่ยสุพรรณเนี่ย
ผ่าเล่าเดียว
เราลำบากเราทรมาน
นี่โทรศัพท์
ร่างกาย
เขาสิเลี้ยงมันไว้เฮ็ดหยัง
ของก็ดี
ข่อยเลี้ยงมาโดนแล้ว
ที่คิดนะฮะอากาศแล้วคนเยอะวันนี้ผมหนาวมาก
มาแต่เราไปพ่อ
ร้อน
แม่นภาค
หัวภาคเลยผมแบบ เที่ยวภาค
ร้อนร้อนหมดพี่หนาวมากหนาว
ก็น้ำหายเครื่องยังบ่มีเห็นเห็นอยู่
นอนแล้วว่านอนบ่ได้
อะไรมาไหนยังไม่เห็นแสงอะไร
เลี้ยงกันเป่า เป่าคนเดียวเลย หลาน ปลดปล่อยเขาเมีย
ก็เมียเราทรมานน่ะ
ถ้าละกินแล้วนอนถ้าละกินแล้วนอนคือผู้เฒ่าบ้านเมืองเพิ่นก็บ่ว่าเลี้ยงไปฮอดมื้อใดก็บ่ว่า
สองเดือนแล้ว
มันก็เหลือแต่นอน
นอนคืนเรานอน
ขึ้นนี่
น้ำมันคืนเรานอน
ญาติว่าจังได
อ๋อพอนิมนต์บอกคนซะ
ก็ช่วยเล่าแบบนอนสบายแหม พอละทรมานมาก
ไปทำพิธี
ทำพิธี
โอเค
คือพอทำไปอ่ะแกก็จะนอนหลับสบายแต่ว่าแกก็ตายนะครับ
ก็ว่ายังตรงๆ
ว่าเราบ่ได้นอนมาแบบ
ดิ้นรนอยู่
ได้ครับได้ครับ ถ้าอย่างนั้นนะ ให้เอาขันมาวางแล้วก็ทุกคนอ่ะ ทำพิธี ขอขมาแก ก็คือนะโมสามจบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมแล้วเอาน้ำรดที่มือแกแล้วเอาขันมาลงไว้ครับตรงนั้นเลย